ลูกของเตียบันพวกนี้อยู่ใน list หมดเลยคุณ
เตียบันลูกเตียบันด้วยนะ
เมย์ ลูกเตียบันนะเตียไซฮาไซฮาก็คือสิงหานี่แหละนะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวเตียสเรฮาเขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยค่ะเขาเป็นรองนายกอยู่ในรายชื่อแบ็คลิสต์ด้วยเหรอคะอาจารย์
ก็ใช่ไง ใช่อยู่ฮะอยู่
ฮะ
แล้วก็ซอสุขาก็อ
ค่ะ
ยู่หมดฮะแล้วก็น้องชายของเตียบันเตียวิงนะก็อยู่ในนั้นอีกแม่ทัพเรือคนก่อนนะฮะแล้วก็ขุนศึกทั้งหลาย12
ค่ะ
คนที่เป็นแม่ทัพในกองเนี่ยในกองทัพที่อยู่ภายใต้ฮุนเซนทุกวันนี้อยู่ในแบ็คลิสต์ของอเมริกาหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วคนที่เป็นหัว แล้วมันจะเป็นใครนะ
จริงๆ เขาเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายของเขาแล้วหรือเปล่าอาจารย์บอก
ถ้าเราดูการระดมสรรพกำลังออกมาคุณเมย์มันคือเฮือกสุดท้าย
ค่ะ
จริงๆ เพราะว่าถ้าเราดูจากอาวุธยุทโธปกรณ์คือเรื่องพวกนี้มันแอบไม่ได้ ยกเว้นไอ้พวกที่ซื้อกันผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะฮะถ้ามันซื้อแบบรัฐต่อรัฐเนี่ยมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะฮะใน record ซึ่งสามารถตรวจสอบได้แล้วก็กำลังทหารเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างเช่นรถถังที่เราเห็นวิ่งเนี่ยมันก็คือรถถังตั้งแต่รุ่นสงครามเกาหลีเช่นเดียวกันกับ
ค่ะ
BM21 อยู่แล้วมันเป็น
ค่ะ
T55 นะฮะซึ่งมันเป็นรุ่นเก่ามาก ในกัมพูชามีเยอะไหมเยอะนะฮะมี400กว่ามี600กว่าเซต
ค่ะ
ถ้าเป็นรถถังรุ่น T55 นี่นะฮะแต่ว่ามันใช้ได้ประมาณ200กว่า
อืม
นอกนั้นคืออะไร
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่าที่เขาในโลกอาวุธรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ผลิตกันแล้วนั่นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่าง BM21 ซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วนะฮะสำคัญสุดก็คือว่า
ค่ะ
เขาก็อย่างที่ท่านอาจารย์พูดเรื่องการสั่งสมอาวุธอะไรพวกนี้นะฮะในห้วงก่อนหน้านี้ เราต้องมองว่ามันก่อนหน้านั้นมันยังไม่มีเรื่องสแกมเมอร์
ค่ะ
นะฮะมันยังไม่มีเรื่องสแกมเมอร์มันยังไม่มีเรื่องที่ฮุนเซนเนี่ยสามารถที่แสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ เอาย้อนกลับไปทำร้ายคนจีนจากสแกมเมอร์เนี่ยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นปมเป็นประเด็นในห้วงที่เวลา
ค่ะ
2012 ที่ฮุนเซนรับใช้จีนที่ทำให้อาเซียนวงแตกไม่มีแถลงการร่วมนะฮะเรื่องทะเลจีนใต้ด้วยนะปกติเนี่ยอาเซียน summit มีแถลงการร่วมผู้นำตอนจบ
ค่ะ
ทุกครั้งแต่ 2012 ไม่มีเพราะว่าฮุนเซนรับใช้จีนมันก็เป็นความผิดพลาดของจีนด้วยนะที่หนึ่งแหละในห้วงเวลานั้นเนี่ยคุณมีนโยบายทางเศรษฐกิจและความร่วมมืออีกแบบหนึ่งแต่พอ 2013 เนี่ยนโยบายมันเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับพอมันเปลี่ยนเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยไอ้ Belt and Road เนี่ยมันต้องเชื่อมกับอาเซียนทั้งหมดไงฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแต่อย่าลืมว่าในระหว่างทาง 2013 มาจนถึง
ค่ะ
2019 2013นี่จีนก็เริ่มปราบนะอย่างที่เราคุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าอยู่มาวันหนึ่งฮุนเซนเปิดบ้าน
อืม
ให้อาชญากรจีนมาอยู่ซึ่งก็หลอกจีนต่อนะฮะแล้วก็เก็บกินเรื่องพวกนี้แล้วก็สร้างกองกำลังส่วนตัวของตัวเอง BSQ ขึ้นมานะฮะมันก็เลยทำให้สิ่งหนึ่งซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยฮุนเซนเป็น บุคคลซึ่งจีนคุมไม่ได้แล้ว นะครับพอคุมไม่ได้แล้วเนี่ยแล้วถ้าจีนมาขวาง
อืม
เขาก็พยายามดิ้น
ค่ะ
ที่จะต้องไปหาเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็น ไปสู่ฮกทรัมป์อยากจะได้โนเบลไหมอะไรสารพัดเนี่ยนะเราก็จะเห็นฉากทัศน์แบบนั้นเกิดขึ้นแต่ พอมันไม่บรรลุผลแล้วก็มันเจอเรื่องสแกมเมอร์ล้อมตัวเองด้วยพวกนี้เนี่ย ผมต้องถือว่าตอนนี้ทุกสภาพกำลังที่เขามีอยู่ทั้งจีนเอามาให้
ค่ะ
ทั้ง BSQ ที่ซื้อมาจากจีนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไอสิ่งที่เข้ามาใหม่ไอที่มันเป็นไฮเทคขึ้นไอพวกโดรนทิ้งระเบิดอะไรพวกนี้นะครับไอพวกนี้มันไม่ได้ซื้ออย่างในรัฐต่อรัฐอยู่แล้วนะฮะก็ด้วยฐานเงินของสแกมเมอร์ พวกนักรบรับจ้างอะไรพวกนี้มันก็พร้อมที่จะรับเงินอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ซึ่งเราไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ามันไม่เยอะหรอก
ค่ะ
มันไม่เยอะเมื่อประกอบกับฝ่ายไทยเราเนี่ยเราที่เห็นเราเงียบๆเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไร นะครับก็เอาเป็นว่า
อันนี้หมายถึงเรื่องสแกมเมอร์ใช่ไหม
ทุกเรื่องฮะทั้งเรื่องที่เนี่ยฮะที่เราบอกว่าเราจะทำให้
ทุกเรื่อง สิ้นสภาพ
สิ้นสภาพเนี่ยคำว่าสิ้นสภาพก็คือว่าคุณมีแสนยานุภาพแบบไหนอาวุธยุโทโธปกรณ์แบบไหนเนี่ย ฉายออกมา
ค่ะ
<laughs> แล้วฉันจะดู คุณฉายจากตรงไหนนะครับเทคโนโลยีเรื่องพวกนี้เนี่ยมันอเมริกาก็รู้ฮะ
อืม
แล้วถ้าเรามองลึกๆว่าทำไม ดูทรัมป์ยังไม่ขึงขังพอแต่แน่นอนว่าอย่าลืมนะฮะที่กัวลาลัมเปอร์มันมี4ลายเซ็น
อืม ค่ะ
นะฮะลายเซ็นทรัมป์ก็อยู่ในนั้น นะฮะมันก็คือถ้าไม่เคารพมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยมันก็เสียหน้าไหมล่ะนะฮะในส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สองเนี่ยมันมีตัวเล่นใหม่เข้ามานะคือแทรกสแกมเมอร์เข้าไปแล้วก็สร้างสำรังสีขึ้นมาแล้วก็เป้าหมายปลายทางมันก็คือล้มฮุนเซนอยู่แล้วนะครับถ้าคุณจะ
ค่ะ หมายถึงอเมริกาจะล้มฮุนเซนเหรอคะอาจารย์
ใช่ถ้าคุณจะสร้างสมรังสีใช่ไหมฮะสแกมเมอร์ปลายทางของสแกมเมอร์การปราบสแกมเมอร์มันก็คือการปราบตระกูลฮุนอยู่แล้วคุณเมย์
เพราะว่าโพสต์สมรังสีวันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะอาจารย์นะถ้าดูจากโพสต์สมรังสีนะคะแถลงการรัฐบาลอิสระกัมพูชา 23 ตุลาคมเรียกร้องให้นักสู้เขมรและประชาชนเขมรลุกขึ้นไล่ล่าครอบครัวฮุนจากอำนาจผู้นำในกัมพูชาถ้าถอดของเขาออกมาเนี่ยนะคะถอดออกมาว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้างก็จะเห็นว่าหนึ่งค่ะเขาเรียกร้องบอกว่าระบอบการปกครองของตระกูลฮุนได้ใช้ทหารกัมพูชาและพลเรือนกัมพูชาเป็นโล่มนุษย์ทำให้กองทัพไทยสามารถโจมตีดินแดนกัมพูชาได้อย่างอิสระในขณะที่ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตสั่งทหารกัมพูชาไม่ให้ปกป้องชีวิตหรือปกป้องดินแดนกัมพูชา หน้าที่2นะคะระบอบการปกครองของตระกูลฮุนกำลังปกป้องเครือข่ายอาชญากรรมข้ามพรมแดนนี่เขาพูด message นี้ด้วยระหว่างประเทศอย่างแข็งขันและปกป้องอาชญากรรมระหว่างประเทศโดยตระกูลฮุนทำให้กัมพูชาและชาวกัมพูชาตกอยู่ในวิกฤตการณ์ในทุกภาคส่วนทั้งวิกฤตเศรษฐกิจสูญเสียโอกาสในการทำงานความเสียหายร้ายแรงต่อการดำรงชีพของประชาชนแผนการหลอกลวงทางการเงินกับดักหนี้สินการแพร่ระบาดยาเสพติดความไม่มั่นคงทางสังคมและความอยุติธรรมทางสังคมหน้าต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นสมรังสีบอกว่าเมื่อผู้นำตระกูลฮุนปกป้องอาชญากรก็ชัดเจนว่าพวกเขาทำให้ประชาชนกลายเป็นศัตรูของพวกเขาและเขาเรียกร้องหน้าสุดท้ายเลยค่ะให้ทหารกัมพูชากองกำลังติดอาวุธและประชาชนกัมพูชาสามัคคีกันและยุติการปกครองของตระกูลฮุนหยุดยั้งการรุกรานจากประเทศเพื่อนบ้านและให้ความร่วมมือกับชุมชนระหว่างประเทศเพื่อทำลายเครือข่ายอาชญากรในกัมพูชาที่กำลังทำลายชาติ อันนี้ message เขาตรงกับที่อาจารย์พูดว่าเอ๊ะหรือนี่คือเป้าหมาย
ครับ มันเป็นการขับเคลื่อนอยู่แล้วคุณเมย์นะฮะ พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราต้องดูนะฮะที่ผม เรียนไปแล้วก็คือการทะลุทะลวง Single Gateway
ค่ะ
ตอนนี้รอวันเวลาแค่ว่าเขาจะนัดกันวันไหน ถ้าพรึบออกมาพร้อมกันทั้งประเทศเนี่ยนะครับแล้วคนรับสื่อพวกนี้ทุกวันนี้เราอาจจะไม่เห็นว่าเขาได้รับรู้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเขาแสดงตัวตนว่าเขารับรู้เรื่องพวกนี้ฮุนเซนก็จะตามไปจับถึงบ้าน
ค่ะ อาจารย์ว่ารอบนี้มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่จะล้มตระกูลฮุนได้ไหมคะ
ผมเชื่อว่าหนึ่งนะครับ step ต่อไปที่นานาชาติจะเล่น คือรัฐบาล เอกราชของกัมพูชาก็ถ้าจะเรียกแบบภาษาบ้านเราก็คือพลัดถิ่น
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นคณะที่สองในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชา นะครับคณะแรกก็เนี่ยแหละอยู่ <laughs> เขาอีด่างบ้านเรานี่แหละนะฮะที่เป็นมีเจ้าศรีหนุมีซอนซานมี
ค่ะ
เขมรแดงนะฮะที่สู้กับรัฐบาลของเฮงสำรินเจียซิมและฮุนเซนนี่แหละ ก็ตั้งกันเมื่อปี 2028 แล้วก็รัฐบาลของฮุนเซนเฮงสำรินเจียซิมก็เป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนามในยุคนั้นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรัฐบาลพลัดถิ่นเนี่ยเป็นที่นานาชาติยอมรับใน UN ด้วย
อืม
นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าประวัติศาสตร์มันไปในลายนั้นเนี่ยต่อไปนี้นะครับสิ่งที่มันจะบั่นทอนตระกูลฮุนก็คือหนึ่งแหละคุณคืออาชญากรแล้ว
ค่ะ
เพราะคุณสนับสนุนสแกมเมอร์แล้วคุณสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกฟอกเงินอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะถ้าในระดับมหาอำนาจเขาคุยกันได้ ซึ่งเราเห็น step ที่ผ่านมาก็คือการอายัดทรัพย์การยึดทรัพย์อายัดทรัพย์เนี่ยนะฮะมันเป็นแถวลงมาเลยนะฮะเรื่อยๆแล้วไทยเราก็เพิ่งมาทำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจริงๆเราต้องทำก่อนคนอื่นด้วยนะครับเพราะเราเป็นหัวหอกมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม ไอ้นี่คือ step แรก step ที่2เนี่ยก็คือว่าเราจะเห็นอเมริกาเนี่ยประกาศแบ็คลิสต์
ค่ะ
คนใกล้ชิดฮุนเซน ล้วนๆ
ยิมเลียกฮุนโตฮุยวัน
ฮุนโต เจียวิเชียเจียวิเชียใครลูกเขย
เบนสมิธ ค่ะ
เนสเวนนะฮะแล้วแม้กระทั่งลูกของ เตียของสอกเข่ง ลูกของเตียบันพวกนี้อยู่ใน list หมดเลยคุณ
เตียบันลูกเตียบันด้วยนะ
เมย์ ลูกเตียบันนะเตียเซฮาเซฮาก็คือสิงหานี่แหละนะ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวเตียเสรฮาเขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยค่ะเขาเป็นรองนายกอยู่ในรายชื่อแบ็คลิสต์ด้วยเหรอคะอาจารย์
ก็ใช่ไง ใช่อยู่ฮะอยู่
ฮะ
แล้วก็ซอสุขาก็อยู่หมดฮะแล้วก็น้องชายของเตียบันเตียวิงนะก็อยู่ในนั้นอีกแม่ทัพเรือคนก่อนนะฮะแล้วก็ขุนศึกทั้งหลาย12
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นแม่ทัพในกองเนี่ยในกองทัพที่อยู่ภายใต้ฮุนเซนทุกวันนี้อยู่ในแบ็คลิสต์ของอเมริกาหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วคนที่เป็นหัว แล้วมันจะเป็นใคร
จริง
นะครับนั่นแหละมันจะเป็น step ต่อไปก็คือว่าถ้าการเจรจาในระดับโลกเนี่ยเขาคุยกันแบบนี้ เรามาสนับสนุนสมรังสีดีกว่ามันก็จะเป็นวันดีเดย์ที่สมรังสีจะกลับ
นานไหมอาจารย์คิดว่า
มันก็อยู่ที่ step ของมหาอำนาจ